พี่น้องเรื่องร้อนนี่นะนี่ ตายกู ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้ว เอามาทำแจ๋ว นี่บายดีพี่น้องปองไปมาสกุลสกุลนอมานี่มาบ้านแหกับ ไอ้หนุ่ม <laughs> แกทำตอน <laughs> มามามาลงหนองเนาะพี่น้องเดี๋ยว มามาเดี๋ยวเบิ่งนอกป่าเลย มาเลย
เนี่ยผมไม่ ไปเสียเวลา
เอา
ตาย
มันคือขึ้นแต่คือบัวหน่อยเอามามามา มาเบิ่งกันเบิ่งกันรุ่นกันรุ่นกัน รุ่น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 
โอ้ปานหูเว้ย
โอ้ย ได้บ่นี่
ได้ได้ได้
ลงลง เกือบ
กูลงเองไหม
โอ้ วันแหวันแหพี่น้องโอ้ ฮะไปยัง เบิ้ง
เอาคู่มา
เรียบร้อยน้อง
เอาออก
เรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะ โห
โอ้น้ำลายให้มันโดดออกดิ
ว่า โอ้ อืมโอ้
โอ้เชื่อเชื่อลงนอง
มาได้เด้อมาได้เด้อพี่น้องอ่า
ปะเชิงปะเชิง
บ้านแหบ้านแห มามามา เนี่ย
<laughs> เอ้ยเจ้า
ปลาเข็งว่ะ
เอ้ย
เข็ง เข็งแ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 ข็ง
ยังไง
แข็งแข็งว่ะ
กินมือ ปล่อยมันก่อน งอมตัวไงกัน โอ้โอ้โอ้
เอาให้หอยไว้ดูกู กูสิงมน้ำนี่นะ
เฮ้ย ห้อยจังไม่เอานี่มัน
หืม
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
เดี๋ยวบูบานมึงมึงได้นะ ไปยังไปยัง
ออกซ้ำ
ดีนั่นแหละ นั่นแหละ ก็ไปดูเขาเฮ้ย
เกาะใส่
ฮะ
ที่ฮึดตรงนี้
เฮ็ดอะไรวะ
อืม
ได้ปะ
ได้
ตัวใหญ่ว่ะตัวนั้น
อ๋อปิ้งมันเลย
ไปยัง
อันนี้ แดดฮ้อนเนาะพี่น้องเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงยกไว้ก่อน
ก็สิ
โอเค
เอา
มา
ปลาสิออก
<laughs> มามาเอา
โอ้เหยียดไง
โอ้ อู้ ปลานินปลานินพี่น้อง
นี่แล้ว
มา
สามแล้ว
สะพานไม้ไผ่
โอ้ปะไนไปตัก
สะพานลอย ปะนินปะนินปะนิน
อื้อหืออื้อหือ
โอ้โอ้ย
อื้อหือ
มามา เออแม่แม่นแหละตัวต้องมันฆ่าไปพร้อมเลย สิ่งใดมันเขาก็กินอยู่แล้วเนาะ
โอ้ ตัวนี้จังแม่นปะไน
แม่นปะ โอ้มาแล้วมาแล้ว
บัตรแรกเลยนี่ พอกินแล้วบัด
เออ
ไข่เต็มท้องมาตัวนี้
เฮ้ยอัน มึงคือบ่ว่าน่ะใส่อัน ทานยาวแล้วก็สักไม้ไฟไปใส่ยาวๆเลย
เออเราจึงเห็น
<laughs> ผ้าไม้ไผ่น่ะปิ้งคือบ้านเฮาน่ะ เนาะ โอ้ปานไหนปานไหน ไปเดี๋ยวขึ้นไป
เฮ้ย อุ้มเอี่ยมดีเว้ย
เออ อ่าลวงแรกลวงแรกเลยพี่น้องลวงแรกเลยนี่ อ
ไม่ทำเลยี
ลวงแรกแหกหมานเนาะ ลวงสองนี่อาจบ่ฮู้ยานบ่ได้ <laughs> เออ
นี่มันไม่ไร
นี่โอ้ยเอาอีกแล้ว
ใช่ปะ ขนาดขว้างมมนเลยนี่
เออ
อืม ใส่บุญไงไปไหน
อืม โอ้โหโอ้ยโอ้ยเกือบออกเกือบออก
นี่น้อย
วันวันเดียวเราจะขึ้นไปเฮ็ดวันเดียวเอาวะ เนาะค่อยได้ลงหลายเทื่อเนาะ
อืม
มารอบสองนี่กูวานเด้อ
ไป
ไปยัง โอ้ยปลานินอีกแล้ว ธรรมดาน้องปลาเข็งเนี่ยพี่น้องแต่ว่ามีน้องปลานินแล้วกลายเป็นน้องปลานินแล้ว
ไล่สดนั่นแหละ
หืม
ฝีมือล้วนๆ
อ่า เออเออ ลวงแรกลวงแรกยังไม่ได้ขึ้นขึ้นอันนี้นะ
หมดแล้ว
มา
นี่ตัวน้อย <laughs> ปีนเข้าหำ เออ ได้เวลาแล้ว ก็เลิกไปแล้วน้องเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้ก็เลิกแต่
วันนี้มันเลย ว้าอีปิง
ว่านี่ปิงวะ
<laughs> ที่ดูทำกูเลย
<laughs>
โอ้ย
โอ้ตาย
เว้ย โอ้ดูดท้องเลยเว้ย
ว่า มันกูลงแล้วสินะ
บลูกี้
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ลอยไป
เออ โอ้พูดมาบ่ได้
หมดละ
ตัวน้อย ได้ปะ มามาเข้ามาที่เข้ามาใกล้ๆ เข้ามาเข้ามาอ๋อ พี่น้องพี่น้องเรื่องร้อนนี่นะนี่ ตายกู ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้ว มาทำแจ๋ว นี่ มา เอ้ยโอเคโอเค
เดี๋ยว
โอเคนี่สามพี่น้องโอเคโอเค วัดวัด
มันจะลุก
อ่าโอ้ไปให้อยู่หน้าแล้ว โอ้มีนี่ก็ได้ เขาเว้ย
นี่ตรงนึงอยู่นี่เลย
มาเฮ้ยบางนั้นเอามาดู
ยานเปิดน้ำไว้ไป
เข้าอยู่บ้าน
เกียงก็มีนะเกียงนะ
บ่ใช่นี่แหละ ใช่นี่รถ
อ๋อเมื่อคืนนี่ ยังยังแก้วไปชี้เมื่อแล้วพอดีห้ากู้โทรมา มันเห็นมาดิ โอ้ตาย มันจับหมวกกันนอกสิเมื่อนะไอ้แก้วน่ะพอดีมาเข้าหมวกกันนอกกู้โทรมามันเลยเห็น ห้าตำมาเขียนว่า คิดฮอดเด้อมันละเห็นโอ้ยแล้ว โอ้ ตายตายตาย
เสียรับไฟมันบ่
มันสิเมื่อแล้วนะก็ยังเห็นนี่กูละงืดไหล มัน ที่สุดแล้ววะ
โอ้ ไข่ไข่ ไข่ไข่พี่น้อง จูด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 
เมื่อยแล้วมัน โอ้เฮ็ดยังอยู่น้ำแต่กล้อง แหงโพดเปิด
นี่ มา ปลา
แล้วป่านนี้
ไข่ โอ้ย
อุ้ย แซ่บแซ่บพี่น้อง
อ๋อ รวดรวดนี่นะ อืม โอ้ ลาบก้อยซอยแซ่แล้วพี่น้อง โอเคโอเค มามามาจวดจวดจวดพี่น้อง นี่ นี่เมนูของเฮาเนาะ นี่เห็นบ่เห็นบ่
เอาเพลงก็บ่เปิดไว้
ให้เขาเบิ่งกันเนาะเด็กกินปลาเนาะพี่น้อง จวดจวด
ทางนั้นยืมมือใช้โยกไป
มา เฮ้ยก้อยปลาแล้วดีนะเฮ้ย มา
แกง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 
บ่ แซ่บแซ่บ มาจวดจวด
ลงก็ไปหน่อยเขา
กับบัน เดี๋ยว เบี้ยมีน้ำใจ เอาข้าวเหนียวอยู่ใส่วะ
อยู่
มา ดูดีแล้ว นักเลงข้าวเหนียว
ดูดีที่มาเมื่อไหร่บ่ได้มากเข้าเบื่อ
เพื่อนนะ
ตามมาแต่ข้าวเหนียวตลอดเลย
เออ
มาอย่างไรเฮ็ดแต่ข้าวเหนียวเมื่อ
ยอมได้ คุยจอด อืมแซ่บอืม มึงมึงมึงกับเป็นเบิ่งของไอ้เต้ย
งอนตอน
เอาแม่ขาข้าวกันไหม
เออ
ขาข้าวกันไหม
เอาเอายกก่อนยกก่อน
เอออันนี้ยกขาขาข้าวไหมเอ้ยกันแน่นี่เราบอกมาหาผู้รักผู้ใหญ่
มาเออ กินเลย อ่ะกินข้าวกันเลยกินเบียร์
เอาเข่าใส่แล้วเอาเบียร์
เข้าใส่เลยเบียร์ลอกนะ
สาดลงไปนะ
อืมแซ่บ ต้องทำอีกเด้กิน
นี่เราเลิกในไกลแล้ว
จะได้ไกลตัวละไม่แก่นี่แหละ
บักวงส่วนไปเฮือนมัน
ที่เดียวเลย
วงรถ
ลง
เนื้อ
นี่คือว่าไปแนวใหม่ไปเตรียมผัก ห่าง
คือปลาคือ
จงเอาลงเสียมากลับดิบ
ก็ดิบแซ่บหมดเลย นี่นะ
เอาไปกินแต่นี่แต่เลียวเนี่ย เอกปลาใส่ผักหาง เลยกินจากเสีย
เดี๋ยวแมลงนอนในเจ็บหันเจ็บนี้นะมือจนมือโต
เนาะย่านอยู่เด้เลย
ห่วงมือตัวเราเอากินอันนี้
ระวังรถ อืม
เมนูไข่ล้วนๆ
เฮ็ดอะไรเอาพวงแห
อืม
เปิดไฟมอง
แต่มองไม่ได้กิน
หายใจซื้อก็ได้ละปลาเนี่ยแย่ยังไม่ไร
มันได้เลือดเลยเนาะ
เอาละ
มึงหายใจอยู่บกได้เหรอ
เนี่ยตุยมาแต่ตอนเสียหากันละตุย
เราบ่พาวะปีนี้ บ่เราบ่พา
ฮะ
อ๋อฉะนั้น
นี่ปะจังไรมันก็แห้งแล้ว
ตุยเนี่ยรู้ละซื้อชื่อ
แห้งเลย
นักก็ลงการทำเสียหา
นี่ปีนึงแห้งมันจะแห้งหน่อย แม่ง
จะเตือนเขาเนี่ยก็ลงเขาเจ้าละ
ยังกินมากินไรเพื่ออยู่หนองปลาไปเลย
สามสิบหกเนาะมันเสียลงไปกันตัว เป็นไปลง
เศร้าแห้ง
เอาหัวไปอะไร
เสียบตุ้ยเนาะมันนี่เนาะ
ในเรื่องในเรื่องยุ่งตุยเห็นไม่กินหน้าตาขี้ไล่เดี๋ยวให้ไม่กินแซ่บเลย เออบ่แม่นกูเว้าเฮ็ดมาหน้าตามึงรอนะแต่เฮ็ดไม่กินก็แซ่บอะนะ
ทำมันบ่แซ่บอันนี้บ่แซ่บเนาะ
เอาไข่แบ่งจานนี้เอามันไข่
มันบ่แซ่บนี่กินบ่แซ่บนะเดี๋ยวนี้
แม่
แค่เลย มันแซ่บบ่มีที่ติ
เข้ากับเมื่อยเลย
พวกมึง
ว่ายังไม่ได้นอนอยู่ไหนคืน
เศร้าเฮ็ดเวียกแล้วไปเป็นเชฟอ่าอยู่ร้านอาหาร
คือกันเนี่ยสองคืนเลยนอนปัดเตง
ดีเลย ค่าโต๊ะมึงสูงจะรับสองหมื่นไปอยู่
มาไม่แต่เศร้าไปเบียกับเอินเอง แล้วมาเพื่อสินอนไปหมดลงไปดินอีก
บ่พอกิน
ล้านไปสองล้านเนาะ
ต่อไปนะ
ที่ลูกทึมนั่นน่ะ สั่งกันสิ้นมาเลยจะให้ลูกค้าซอยก่อนเลย
สองคืนเต็มเต็มเลยเดี๋ยวนอน
ตกกันนี่
พอดีได้กิน กินแล้วก็เมาเราสองคืนไป จะกินสบายสบาย
เข้ายามแรง แห้งแรงแห้งเย็นเขาได้เลย
อืม มีลมยังไงบ่มีลม ดิ้น
ลมเข้าบ่ถึง <laughs> อ้อมหมด
ราคามันไม่เป็นไง มีส่วน
ราคาที่นี่เนาะ
เนี่ยผมจะเอามาเปิดดู อาบน้ำเนาะ
ทำจิเต้น
เอาไดหมุนนั่นเลย
เลยเป็นเตอร์
นี่แบบสั้นไอ้ เฮ็ดคันเฮ็ดอยู่เฮือนน่ะแบบสั้นเสียหัวนั่น เปิดใส่เฮิงรถ เวลาเปิดน้ำมาหมุนติ้วติ้ว
โอ้หัวปลา
ปลาปลาอยู่บนอย่างน้อยก็สิได้เปิด
หมุนอยู่นี่ผมจวดพี่น้อง
กินหน่อย
โอ้ ลืมใส่สายแล้วเนาะ
ไปแล้ว ยินเบียร์ไม่ไอ
เข้ากันไหม
ที่เขาก็เหมื่อยไอ้เอ้ยตายแล้ว
เป็นอะไรสง
มามา ก็แห้งแท้แห้งบ้าเลยมึงกูเห็นมึงย่างมาเลย คือคนที่ล่มนี่แหละ
สักมันไปที่ยังมันเมื่อคืน <laughs> ไอ้มัน ค่อยเอาส่งไปทำกันเมื่อคืน
อืม หัวปลาพี่น้อง
เมื่อกี้ค่อยอ่ะ
อืม
ไปหยังเขาสั่ง
เฮ้ย
ไปหยังเขาสั่ง
อันไปกินเบียร์ในแล้วเจอพวกป้องกัน
หัวปลาหัวปลา
เบียร์อยู่ห้องการนี่ล่ะ ตอนสามโมง
แม่นแล้วข้างนอก
ไปนอกแล้วมาเจอป้องกันอยู่อัน หน้าประตูโค้งอีกเขาอันต้มข้าวเปียกอยู่นั่นเด็ก งับน้ำเขาอีก